อะไรไม่ได้นะคะ ตอนนี้กู้หลินหัวคบกับไช่เหวินเหวินอยู่ไม่ใช่เหรอ จะเชิญน้าเข้ามากินข้าวด้วยกันก็ไม่น่าแปลกไม่ใช่เหรอคะ นี่เธอด่าฉันเหรอ เฮ้ยดูเอาสิ ฉันโดนแม่ด่าเลยเนี่ย แถมยังบอกฉันว่าฉันชอบยุ่งเรื่องคนอื่นอีก เป็นเพราะเธอทำตัวเองต่างหาก เรื่องแค่นี้ยังทำไม่สำเร็จเลย เอาเงิน500,000ฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ฝันไปเถอะ เงินเข้ากระเป๋าฉันแล้วนะนายยังจะเอาคืน นี่ยังเป็นคนอยู่ปะฮะ เธอเอาเงินไป500,000แล้วแต่ แค่ยกหูโทรศัพท์นี่นะ ไม่ทำอย่างอื่นเลยด้วยซ้ำแล้วทำไมมาด่าฉันแบบเนี้ย จะทำอะไร จะมีเรื่องกับฉันใช่ปะ เฮ้ย พี่เจิ้งอาทิตย์หน้าฉันต้องไปแข่งที่ต่างประเทศแล้วนะคะ ตอนฉันไม่อยู่พี่ห้ามมองผู้หญิงคนอื่นเด็ดขาดเลยนะ พูดอะไรนี่ อยู่ต่างประเทศทำตัวดีๆด้วยนะ นอกจากไปซ้อมและห้ามไปทะเลทลายที่ไหน แม้ว่าผมจะไปเป็นเพื่อนคุณไม่ได้ แต่ว่าผมคุยกับคนที่สโมสรไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ จับตาดูฉันงั้นเหรอไม่กลัวว่าฉันจะโกรธเลยเหรอ ผมสบายใจก็พอ ครึ่งปีต่อจากนี้เราคงได้ทำได้แค่ วิดีโอคอลหากันแล้ว คิดแง่ดีหน่อยสิ เดี๋ยวพอผมไปทำงานต่างประเทศก็แอบไปหาคุณได้1 สัปดาห์ต่อมา พ่อเป็นห่วงลูกนะ ลูกไปแข่งที่ต่างประเทศแบบนี้ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ลูกจะกลับมา พ่อกับแม่ก็ไปกับหนูก็ได้นะคะ นั่งเครื่องแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นไม่เหนื่อยหรอกค่ะ ลูกไปคนเดียวอะดีแล้วล่ะ เดี๋ยวพ่อจะคอยเชียร์ลูกในทีวีแล้วกัน สู้ๆนะลูกพ่อ พอได้แล้วมั้ง ลินเจิ้งส่งคนไปดูแลลูกแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องห่วงนะ รอให้ลูกแข่งนัดนี้เมื่อไรพ่อกับแม่นั่งเครื่องไปหาลูกถึงที่เลยดีไหมล่ะ ไม่ต้องห่วง ไปได้แล้ว พ่อนี่หนูแข่งนัดสำคัญทั้งที พ่อไม่ยอมไปเองต่อจากนี้ หนูจะพาแค่แม่ไปเที่ยวนะ พ่อก็อยู่บ้านคนเดียวไปเลย เฮ้ย คฤหาสน์ ว้าว พี่เจิ้งนี่เจ๋งที่สุดไปเลย คุณทั้งเดินทางมาเหนื่อยๆเดี๋ยวผมจะพาไปห้องอาบน้ำก่อนแล้วกันนะครับ ค่ะ อยู่คนเดียวต้องดูแลตัวเองดีๆนะรู้ไหม ที่เขาแอบมีคนอื่นหรือเปล่าเนี่ย เสียงก็เหมือนไม่ค่อยจะห่วงฉันเท่าไหร่เลย คุณสามีรีบเข้านอนนะคะ ฝันดีครับ ทางนี้เพิ่งจะกลางวันอยู่เลย แต่ว่าที่นี่ดึกแล้วนี่นา งั้นคุณรีบนอนนะ พี่เจิ้งตัดบทฉันแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ทำไมเป็นแบบนี้ นี่ฉันต้องอยู่ห่างจากเขาตั้งครึ่งปีเลยนะ